<laughs> อันดับแรกนะคะ ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวเอาเลือดใส่ตรงนี้เนาะ วางไว้ก่อน แล้ว ฟังเสียงนะ อ้าวไม่ใช่ต้องดึงก่อน เลือกนะจ๊ะว่าเอานิ้วไหน <laughs> I cannot. You see my finger? นิ้วล็อก นิ้วล็อก His finger is locked. It's not. Fuck. One two three มันมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ เนี่ยค่ะ เจ็บแป๊บเดียว อุ้ย they say don't touch there I forgot. อุ้ยทำไมน้ำตาลตกอ่ะ โอเค
Go.
ได้ผลเลือดมาแล้วนะ หลังจากที่ ทำใจกดไม่ได้เนี่ย มันเป็นอะไรรู้ปะมันเป็นปุ่มๆเว้ย แล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเข็มแล้วมันต้องจิ้มนิ้วเรานึกออกปะแล้วเราอะไม่กล้ากดอะเป็นบ้าอะไรไม่รู้ เจ็บไหมมันก็ไม่ได้เจ็บ จะเป็นลม แต่ว่าผลออกมาแล้วนะคะ เห็นไหม ดูสิ ห้าจุดสามอุ้ย เอาใหม่ ห้าจุดสาม หลังมื้อที่กินสเต็กเนื้อไปใช่ไหม กับสลัด ห้าจุดสาม จ้า แต่เมื่อเช้าอะ เก้าจุดหนึ่ง คืออะไร กินนมกับซีเรียลเว้ย ไม่ได้กินอะไรเลย อะไรวะ เนี่ย เมื่อเช้าอะ เก้าจุดหนึ่ง คือไฮมากเลยนะ ตอนเช้า เก้าจุดหนึ่ง อะ แต่ตอนนี้คือ ห้าจุดสี่ นี่คือชิลมาก ฉันกินผลไม้ได้หนึ่งลูก <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ละค่ะ เจาะทุกวัน วันละสี่รอบ เจาะไปจ้ะ เจาะยาวๆ นิ้วพุนไปเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าจะสลับนิ้วไหนบ้าง เอาเป็นว่าเตือนนะคะ คุณแม่ทั้งหลาย ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวาน อยากกินช็อกโกแลต อยากกินแมกนัมนะจ๊ะ เนี่ยอีนี่กินทุกอย่างจากชีสเค้กช็อกโกแลตแมกนัม มัฟฟิน เอ่อ Krispy Kreme อย่างเงี้ย โอ้โห ของโปรด ทำให้เป็นเป็นวันนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ดีต่อลูกนะ เป็นสามารถมีครรภ์เป็นพิษได้ โอเค บ๊ายบาย